สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้ว คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยนะคะ คือถามไปใน FanPage ว่าต้องการคลิปเห่อไหมแต่ว่าไม่ใช่ของที่แก้วซื้อมาเองนะคะ อันนี้เป็นจากทางแบรนด์แล้วก็ FanPage บ้างอย่างนี้ส่งมาให้นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าทุกคนอยากจะดูกันหรือเปล่า หลายคนก็บอกว่าอยากดูแบบคือแบบอยากดูกันเยอะมากก็เลยจัดให้นะคะสำหรับวันนี้มานั่งเปิดเห่อกันยาวๆนะคะ เพราะว่าของเยอะจริง ๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆแบรนด์แล้วก็ทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่แบบเป็นกำลังใจให้แก้วตลอดตลอดตลอดมานะคะ ไม่ว่าจะแบบอะไรก็นึกถึงกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริง ๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะก็มาดูกันดีกว่าว่าทำไมถึงต้องขอบคุณกันขนาดนี้นะคะ อันนี้ประมาณแบบไม่ถึงแบบเดือนอะ ครึ่งเดือนอะไรเงี้ยนะ คือดูกล่อง Oh my god ส่วนของที่เอามารวมๆกันไว้ในถุงนี้คือแบบ ประมาณนี้นะ ก็วันนี้ขออนุญาตพูดแบบเร็วๆนะ ว่าแก้วมีอะไรที่แบบเข้ามาสู่ห้องน้อยๆของแก้วบ้างนะตอนนี้นะคะ ก็มาเริ่มเห่อกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบเฮ้ยมันยาวเกินไปก็ลองคลิกดูชื่อแบรนด์ใต้คลิปนี้ก่อนนะคะ ตรง description box ก็ได้เนาะว่ามีแบรนด์อะไรที่สนใจมั่งนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นอะไรเดียอันนี้ละกันหยิบมาก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นของ too cool for school นะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเป็นไข่เป็นมูสเป็น body อะไรเงี้ย <laughs> คือนางก็มีไข่แล้วก็มีเอ่อ body oil คือนางเก๋ตรงนี้คืออันนี้คือลองแบบ test ไปแล้วแล้วก็อัพลงไปใน FanPage ไปแล้วนะ คือมันเป็นเป็นโฟม แบบนี้ แล้วก็เขาจะเก๋ตรงที่เขาเป็น oil ไง พอทาเข้าไปแล้วแบบ มันก็จะให้ผิวแบบเงาเงาเนี่ยเห็นไหมเงาเงาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของ oriental princess นะคะ เป็นเซตกันแดดของเขานะคะ กันแดดนะคะ กันแดด โอเค สำเนียงอะไรเนี่ย เป็นลิป เป็นบำรุงผิวนะคะ แล้วก็มีนะคะ แล้วก็มีสเปรย์ เป็นแบบสเปรย์นะคะ ก็มาด้วยกันสี่อย่างแบบนี้ อันนี้เลยนะคะ ก็ขออนุญาตแบบหยิบมาเรื่อยๆนะคะนะคะ โอเค ก็คือแบบของมันเยอะไง อันนี้เป็นของ beauty buffet นะคะ เป็นเซตนี้ที่แบบจะบอกว่าเอาไปลองแล้วอย่างหนึ่งมันเก๋มาก อันนี้เป็นเอ่ออะโลเวล่านะคะ คือแบบเป็นอันนี้เป็นครีมบำรุงผิว อันนี้เป็น shower gel นะคะ แล้วก็จะมีตัวมาร์กกับ scrub มาให้แบบนี้ด้วย นะคะกลับหัวหรือเปล่ากลับหัวนะจ๊ะ ก็นี่นะคะ เป็นมาร์กกับ scrub ด้วยสองอย่าง ช่วงนี้คือแก้วมีกันแดดเยอะมากๆ เพราะว่าหลายแบรนด์ส่งมา ก็อันนี้เป็นของ beauty buffet ใครสนใจแบบตัวไหนก็ลองถามจะได้แกะมาใช้นะคะ อ่า ตัวนี้เป็น body นะคะ ตัวนี้เป็นหน้า ต่อมานะคะ ก็เป็น beauty buffet อีกแล้วนะคะ คือแบบว่าเขาส่งมาให้เยอะจริงๆ แต่ว่าอันนี้คือเหลือสองอย่าง เพราะว่าแบบแอบเอาไปแจกใน giveaway ที่เล่นกันอยู่นะตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Gino McKay นะคะ เป็น powder แล้วก็เป็นเป็น Gino McKay The Professional Makeup นะคะ Extreme Control Tint Moisturizer นะคะ มี เอส พี เอฟ สี่สิบห้า ก็ต่อมานะคะ อันนี้เป็นของ คิวเพรสนะคะ มีไมค์เป็นพรีเซนเตอร์น่ารักมาก นี่เป็นคิวเพรส ยู วี Expert Protection นะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยขนาด สามสิบ กรัมมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ แล้วก็ต่อมาอันนี้นะคะ อันนี้เป็นร้านของพี่สาวนะคะ พี่ลิก ใครที่ติดตามพี่ลิกก็จะรู้ว่าพี่ลิกเขาแบบว่าตอนนี้เป็นแม่ค้าเต็มตัวแล้วนะคะ ก็นำของที่แบบว่าอยู่ต่างประเทศเข้ามาขาย แล้วก็สำหรับคนผิวแทนอะไรอย่างนี้ อันนี้พี่เขาให้มาเป็น makeup eraser นะคะ ที่แบบเขาฮิตกันมากตอนนี้นะคะ ที่เป็น makeup เป็นผ้าๆแบบนี้ ซึ่งแก้วก็ได้มาแบบสักพักแล้วจริงๆ แต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นอันนี้ อันนี้หลายคนอาจจะเห็นแล้วแต่คืออาจจะไม่เห็นว่าเขาให้มาอย่างนี้เลยนะคะ แก้วไป งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของ blinc มานะคะ blinc นะคะ คือนำเข้าโดยร้านลาเชนนะ อันนี้คือไปเอาไปแจกใน giveaway กันด้วยใช่ไหม แล้วเขาก็เลยให้มาทดลองนะคะ ห้าอันด้วยกัน จริงๆเราให้มาหกอันแหละ แต่ว่าเอาสีดำไปแจกเพราะว่าแก้วมีสีดำอันหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้เป็นมาสคาร่าที่แบบกันน้ำแล้วก็เวลาหลุดก็คือหลุดเป็นเส้นๆนะคะ ไม่ทำให้ตาแพนด้าเนาะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ใกล้หมดแล้วนะจ๊ะ ในถุงนี้ก็จะมีอันนี้นะคะที่เอ่อเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ super nose นะคะ ก็คือแบบดั้งโด่งโดยไม่ต้องศัลยกรรมใส่เข้าไปในจมูกทำให้ดั้งเราโด่งขึ้นหรือไม่ก็ไม่โด่งแต่ว่าก็จะเป็นแบบเขาเขาเรียกว่าอะไรยื่นๆแบบสาวแบบฝรั่งอะไรเงี้ยที่จมูกเขาจะยื่นๆแหลมๆเหมือนแบบเนี้ย อันนี้ก็แหลมไปนะคะ ก็ต่อมาก็จะเป็นควันหลงสงกรานต์นิดหนึ่งเพราะว่ายังไม่ได้เห่อกันเลยนะคะ อันนี้ปืนฉีดน้ำนะคะของเจ้าตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วสงกรานต์ปีนี้ก็ไม่ได้ไปเล่นนะคะ กลับบ้านนะก็มีแบบเป็นขนาดนี้นะคะ กับขนาดนี้นะคะ ขนาดฟุ้งฟิงควรเล่นนะคะ ก็เอาเก็บไว้เล่นปีหน้าละกัน ใครใครไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนก็ชวนเจด้วยนะ โอเค ก็นี่นะคะเป็นแบบนี้ เวอร์ละเริ่มเวอร์ละ และยังยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เขามากับอันนี้นะคะ นี่น่ารักเลยซองกันน้ำก็ไม่ได้ใช้นะคะน้อยนะคะ เป็นแบบสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ น้องแก้วอะไรอย่างนี้ จาก Pay Communication นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะ แล้วก็อันนี้นะคะจากของพี่หมวยนั่นเอง ที่ส่งมาให้แก้วเล่นสงกรานต์นะคะ FanPage แก้วเองอ๋อแล้วก็จะมีตัวเป็นที่เป็นของมิกกี้เมาส์ด้วยนะ แต่ว่าแก้วน่าจะลืมไว้ที่บ้านเพราะว่าเอาไปกะว่าเผื่อแบบได้ไปเล่นสงกรานต์ที่สุพรรณนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นแล้วก็ลืมไว้ที่บ้านนะคะ อีกอันก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับของที่อยู่ในถุงนะคะ เรามาต่อกันในกล่องเลยดีกว่า เพราะว่าอันนี้คือของสดใหม่ร้อนๆแล้วกล่องยังไม่ได้ทิ้งนะคะ จากแรกอันนี้จะเป็นของ c b e l Cosmetics นะคะ ซึ่งเยอะมากจริงๆ นี่นะคะอลังการมากโอเคแบรนด์นี้นั่นเองหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ Ashley นะคะ จริงๆแล้วแบรนด์เนี้ยแก้วเอามาทำเป็น giveaway เยอะมาก แล้วก็ตัวดินสอเขียนคิ้วของเขาเก๋ใช้ดีและราคาแบบถูกนะนี่เป็น cushion ซึ่งนางทำ cushion แล้วราคาแบบคงไม่แพงอ่ะ เดี๋ยวเอามาลองใช้กันดูว่าใช้ดีไหมนะคะ Ashley บี บี Cream Air Cushion นะคะ ก็เป็นแบบเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูหนึ่งอันว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง หน้าตาเขาแลดูแบบหรูนะ เป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดออกมานี้เป็นเบอร์หนึ่งเปิดออกมานะคะ ก็เป็นแบบนี้นะ คือแบบเก๋นะ คือแบบอันนี้ก็ นิ่มดี ก็จะเปิดออกมาเป็นเยี่ยงนี้ ก็ประมาณนี้ ต่อมาอันนี้น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เป็น Ashley Eyeliner นะคะ เป็นสีทอง สีเงิน สีฟ้า สีน้ำตาล แล้วก็สีดำนะคะ แพ็กเกจ แพ็กเกจคือแบบคัพเค้กอะคิดได้น่ารักมากก็ต่อมานะคะจะเป็นอันนี้นะคะ มากันเป็นแบบว่าคิ้วชาตินี้ไม่มีวันหล่อมแหลมนะคะ เพราะว่า Ashley จัดเต็มดินสอเขียนคิ้วทั้งหมดอ่ากี่แท่งเนี่ยสองสี่หกหกแท่งนะคะแกะให้ดูอันหนึ่งเพราะว่าเห็นข้างหลังนี้มันแบบเออดูเก๋ดีคือ น่าจะมีแบบดินสอแล้วก็มีเป็นแบบ liquid ให้ด้วยนะคะ เป็นพู่กัน ดินสอ เฮ้ยดีนะ นี่นะคะ ก็คือตัวพู่กันเขาจะเป็นแบบเล็กมากกล่องที่สองกันนะคะ อันนี้ของ Beauty Cottage นะคะ เขาส่งมาให้เป็นแบบนี้ เขาเป็นรุ่น Red Light นะคะ Plus Powerful Forever Young นะคะ ก็จะมีตัวโทนเนอร์นะคะ ตัว Day Night Cream นะคะ แล้วก็ตัว Eye Cream นะคะอันเล็ก แล้วก็อันนี้เป็นเซรั่มนะคะ อันสุดท้าย ต่อมานะคะ เราจะไม่เรียงมากมายนะ อันนี้ต่อมาเป็นของ Snow Fairy House นะคะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ใน Instagram นะคะ แล้วก็อ่า น่าจะใช่ นี่เขามีแบบว่า น่ารักน่ารักเป็นการ์ดมาให้นะคะสำหรับขอบคุณคุณแก้วมากๆ หวังว่าจะชอบผลิตภัณฑ์ของ Snow Fairy House นะคะ ไอ จี Snow Fairy House นะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์ของเขาซึ่งแก้วยังไม่ได้แกะเลยนะจ๊ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับหน้าอะไรเงี้ยเราก็กลัวใช่ไหมหน้าเราแบบมีหน้าเดียวอะไรเงี้ย ผิวตัวก็มีผิวเดียวก็จริง แต่ว่าถ้าเป็นอะไรกับหน้าอย่างเงี้ยเราจะไปไหนไม่ได้เลยอ่ะก็ต้องขอเลือกนิดนึงแต่ถ้ากับตัวเงี้ยโอเคนะคะ อันนี้เป็นนี่นะคะเขาจะมีแบบตัวแพ็กเกจเขาจะน่ารักน่ารักนิดหนึ่งนะ มีตัวคอลลาเจน arbutin นะคะ วิตามิน บี สิบสอง วิตามินซี วิตามิน เอ นะคะ กูต้านะคะ แล้วก็กลิ่นพีโรโมนนะคะ ดึงดูดเพศตรงข้ามว้าควรทานะคะ ควรทาก็นี่นะคะ เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อโฟมเลย ออกมาเป็นเนื้อคล้ายๆแบบนี้เลย จะลอง ลองทาให้ดู เขาจะเป็นผิวตัวขาวอะ เป็นดีดีครีม นี่กลิ่นของวานิลามากอะกลิ่นหอมมากกลิ่นวานิลามากตัวบำรุงผิวแล้วก็มีกันแดดในตัว เอส พี เอฟ หกสิบ Snow Fairy Scrub Soap นะคะเป็นกล้วย นี่นะคะส่งเป็นเสื้อผ้ามาใส่เป็นปัดไหล่ก็ได้มั้งนะคะน่ารักดีขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ลองหรอกนะคะอันนี้ก็เป็นแบบแขน ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแบบนี้นะคะแล้วก็คอกลมแล้วก็เป็นกระโปรง ต่อมานะคะเป็น ซีเบล Cosmetics ayumi นั่นเองใครที่เคยแบบจำได้ว่าแก้วเอามาเห่อไปแล้วรอบหนึ่งตอนนั้นก็แบบอลังการงานสร้างแบบนี้แหละนั่นก็คือขนตาปลอมมาทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะอันนี้เป็นขนตาปลอมของ ayumi นั่นเองนะคะแต่ว่าครั้งนี้เขามากันเป็นแบบแผงๆแบบไม่ใช่คู่เดียวแล้วนะคะมาเป็นแผงนะคะก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเขาเขียนไว้ตรงข้างหลังขอบคุณมากๆเลยแล้วก็เยอะจริงๆนะก็คงอาจจะเอาไปใช้ได้เป็นแบบนานหรือไม่ก็มีแบบเอามาแจกเล่นรางวัลกันอะไรเงี้ยก็รอติดตามกันทั้งใน YouTube แล้วก็ FanPage นะจ๊ะก็ใครที่ยังไม่รู้ชื่อ FanPage ก็ lifestylehattaya เจ็ดสิบ เลยนะจ๊ะเข้าไปติดตามกันต่อมานะคะอย่างสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับกล่องอันนี้นะคะซึ่งเป็นของ le'sasha นั่นเองนะคะมีความเก๋นะจ๊ะเธอคือเขามีการออกแบบอย่างนี้มาอาจจะงงคืออะไรแก้วก็งงตอนแรกคืออะไรเครื่องเป่าเล็บนะคะ เอ่อเครื่องตกแต่งเล็บนะคะเป็นแบบตะไบอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะมาเพื่อดูแลเล็บคุณนะคะและยางยางนะคะมีที่ดัดขนตาไฟฟ้านะคะไม่ต้องทำการดัดเองนะคะให้ไฟฟ้าดัดให้นะคะยาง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  อันนี้เก๋มากนะคะเครื่องเครื่องกันคิ้วเออเครื่องกันคิ้วเองนะคะปกติแก้วใช้แบบมีดโกนกันกันแบบกันเองก็แบบแขวกแขวกแขวกไปเลยนะคะอย่างสุดท้ายนะคะอันนี้แปรงดัดขนตาไฟฟ้าพร้อมไฟส่องสว่าง อาจ๊ะเก๋มากเก๋มากจริงๆนะคะใช่เขาเป็นตัวออกใหม่ของ le'sasha นะคะก็เดี๋ยวเอามาลองเล่นกันอันนี้คือแบบอุปกรณ์เขาล้ำเลิศมากจริงๆหมดกันไปแล้วนะคะสำหรับการเห่อวันนี้อาจจะพูดแบบว่าไม่ครอบคลุมมากมายเพราะว่าของอาจจะเยอะจริงๆก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะที่รับชมจนจบแล้วก็ขอบคุณทุกๆแบรนด์อีกครั้งนะคะที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูนะคะสาวน้อยนะคะหน้ากลมคนนี้นะคะยินดีมากๆเลยนะที่ได้ทุกๆอย่างมานะคะอันไหนลองไม่ทันก็ต้องขออภัยจริงๆขออุปกรณ์นะคะทุกอย่างที่ส่งมานะคะอาจจะไม่เสียเปล่านะคะเพราะว่าอยู่กับแก้วแล้วก็ทุกๆคนนะคะนั่นก็คือผู้ที่ติดตามแก้วนั่นเองนะคะจะมีสิทธิ์ลุ้นรับหรือว่าเล่นการกิจกรรมก็จากของพวกนี้แหละจะไม่เป็นแบบว่ามีงบมีทุนเป็นเจ้าบุญทุ่มขนาดที่จะซื้อของมาแจกเองนะคะก็อาจจะมีบ้างที่แบบอาจจะไปญี่ปุ่นเกาหลีก็อาจจะมีของเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกๆคนนะคะก็รอติดตามชมกันนะคะ หรือว่ารอติดตามลุ้นเล่นกันอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าของทุกอย่างก็คือดีใจมากที่มาถึงตรงนี้ได้คือไม่ได้แบบจะมาอวดไม่ได้มีเจตนาที่จะมาอวดว่าเฮ้ยฉันได้ของมาฟรีนะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้มีเจตนางั้นเลยจริงๆคือถามทุกคนไปใน FanPage แล้วว่าโอเคไหมที่แบบจะมาเปิดแล้วก็เมาท์มอยให้ดูทุกคนบอกว่าอยากดูนะคะก็เลยจัดให้ในคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะชอบกันวันนี้ลากันไปเท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ลากันไปเท่านี้ดีกว่าเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย